ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ร้านใจรักพระเครื่องกันทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันเหมือนเดิมนะครับพี่สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า สาม สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นะครับทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีบวกเพิ่มค่าใช้จ่ายในการจัดส่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ เอฟ ซี ก็สำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการชักช้าเสียเวลานะเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลย นะครับรายการแรกนะครับเป็นพระปิดตานะครับสายเขาอ้อนะครับอ่าเป็นปิดตาสายใต้นะครับสายอาจารย์เอียดเลยนะครับองค์นี้มาอ่าเป็นพระหล่อโบราณนะครับสวยๆนะผิวพรรณคลาสสิกเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ดูครับเขาเรียกว่าร่องรอยการหล่อนะคราบขี้เบ้านะครับคราบร่องรอยการเดือดนะครับ เอฟ ซี สวยงามมากนะครับองค์นี้ เป็นพระที่ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่นะครับสำหรับหล่อโบราณปิดตาสายวัดเขาอ้อนะครับเนี่ยคราบขี้เบ้าตามซอกนะครับยังเห็นแบบว่าชัดเจนเลยนะพี่นะ มีผิวน้ำทองบ้างประปรายนะครับตาม ความคลาสสิกขององค์พระนะครับองค์นี้เนี่ยแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะ เอาไปสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่รายการที่หนึ่งนะครับเบาๆ ต่อมารายการที่สองนะครับก็จะเป็น พระปิดตานะครับอ่ารายการที่สองเป็นพระปิดตานะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของหลวงพ่อเชยนะครับวัดบางกระสอบนะเป็นพวกเนื้อผงคุกลักนะครับเก่าๆสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เนี่ยดูนะครับเนื้อพระเนี่ยเก่าๆแก่งๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับเก่าๆแก่งๆแบบนี้เลยนะครับนานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอเนี่ยสวยนะพี่นะองค์นี้สวยนะครับเห็นไหม เดิมดีนะครับอ่าองค์นี้สวยเดิมดีนะผิวพรรณแบบว่าจัดจ้านเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่แบบนี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะผู้ที่ชื่นชอบนะครับในสายพระปิดตา รายการนี้นะครับรายการนี้นะครับเอาไป สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่เอาสามร้อยห้าสิบบาทรายการที่สองนะปิดตา ต่อมารายการที่สามนะครับจะเป็นงาแกะเก่านะครับแกะเป็นนางกวักนะครับ เอฟ ซี แบบนี้เนี่ยเป็นงาแท้แน่นอนนะครับเป็นงอแท้แน่นอนรับประกันให้แล้วด้านหลังเนี่ยมีรอยจานแบบนี้นะครับไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่อหรือว่าเป็นของเกจิอาจารย์ท่านใดเหมือนกันนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยจากความเก่าจากความฉ่ำนะ อ่าชิ้นนี้เนี่ยเก่าๆฉ่ำๆเลยนะพี่นะอ่าเราขายเดี๋ยวผมขายแค่ความเก่านะ ผมขายแค่ความเก่า ใครชอบรายการนี้ก็เดี๋ยวแบ่งปันกันไปนะเอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทด้านหลังมีรอยจานนะ แล้วงอเนี่ยเก่าๆฉ่ำๆแบบนี้นะพี่นะเก่าๆฉ่ำๆแบบนี้เนาะใครชอบก็ปิดไปเนาะพี่เนาะเอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท รายการที่สามไม่แพงนะครับ เอฟ ซี ต่อมารายการที่สี่นะครับ จะเป็นหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดนะ เอฟ ซี องค์นี้เนี่ยเป็นหลังหนังสือนะครับลมดำนะพี่นะดูตัวตัดด้านข้างนะครับอันนี้ให้ดูแบบว่า ชัดเจนเลยนะพี่นะเนี่ยด้านหลังเขียนว่าปู่ทวดนะครับองค์ วัดช้างให้นะสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับขออภัยนะพี่นะเป็นปีศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ลมดำเดิมๆนะ เอฟ ซี อ่าลมดำเดิมๆนะใครไม่มีศูนย์ห้าก็ใช้ศูนย์เจ็ดแทนได้นะครับ แล้วราคาเนี่ยแบ่งปันด้วยนะพี่นะ ราคาเนี่ยแบ่งปันเนี่ยเอาไป สี่ร้อยบาทนะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่สี่ร้อยบาทนะครับนี่ ฟังราคาไม่ผิดนะครับ เอฟ ซี ครับ ฟังราคาไม่ผิดเนาะสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่สี่ ต่อมานะครับ เอฟ ซี รายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าเนี่ยจะเป็นพระขุนแผนนะครับองค์นี้เป็นทรงพลใหญ่นะครับอ่าเขาเรียกว่า กุวัดใหญ่ชัยมงคลนะเป็นขุนแผนเคลือบเก่าๆนะแต่ผมดูแล้วเนี่ย เก่านะครับแล้วพระเนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับนี่เห็นไหม ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับสวยแบบนี้เลยนะ เอฟ ซี นะสวยแบบนี้เลย ค่อยๆพิจารณากันไปนะครับมีคราบกรุติดตามซอกแขนนะครับแล้วพระเนี่ยมีเขาเรียกว่าเคลือบ เคลือบและเก่านะครับนี่เห็นไหมเคลือบเก่านะเป็นขุนแผนเคลือบนะครับกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ องค์นี้แบ่งปันสี่ร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี อ่าเอาสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ห้านะครับผม ต่อมารายการที่หกนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับหัวโตรุ่นแรกนะครับ เอฟ ซี ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญกะไหล่ทองเนาะมาเอ่อแบบว่าสวยๆเลยพี่ เหรียญนี้มาแบบสวยๆเลยนะครับเส้นสายลายยันเหรียญคมชัดนะคมชัดนี่ อ่าแล้วดูนะพี่นะเห็นไหม ไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่านะไม่นี่เห็นไหมพี่ ตัวหนังสือคมคมยันชัดๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ สวยนะเหรียญนี้สวยเลยพูดไม่ได้เลยนะครับว่าเหรียญไม่สวยนะครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ย จัดสร้างปี สองพันห้าร้อย นะถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วหายากด้วยนะครับหายากด้วยเอาห้าร้อยบาทนะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ รายการที่หกนะครับรายการที่หก ต่อมารายการที่เจ็ดนะครับก็จะเป็น สมเด็จนะครับของวัดเกตชัยโยนะฝากลงกุที่วัดโพเกลียบนะครับ เอฟ ซี แบบนี้ก็เล่นหากันนะครับนี่เก่าๆสวยๆอยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ ดูเนื้อพระนะครับ เอฟ ซี เห็นไหมเนื้อเนี่ยหนึกๆเลยนะพี่นะแบบนี้นี่เขาเรียกว่าเนื้อนมข้นเนาะเขาเรียกว่าเนื้อนมข้นนานๆเจอนะครับสำหรับสมเด็จฝากกรุ วัดโพเกลียบนะครับเป็นพิมพ์วัดเกตชัยโยนะนี่หกชั้นอกล่องนะครับแต่องค์พระเนี่ย จะมีคราบกรุนะพี่นะจะมีคราบกรุองค์นี้สวยงามคลาสสิกนะครับ แบ่งปันสามร้อยห้าสิบบาทนะแบ่งปันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับองค์นี้เดิมๆเลยพี่ เดิมๆเลยนะใครชอบก็จัดได้นะพี่นะ อ่ารายการที่เจ็ดเนาะ ต่อมานะพี่นะต่อมารายการที่แปดนะครับก็จะเป็น พระอุปคุตนะครับองค์นี้สายหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะครับ เอฟ ซี ครับ เป็นอุปคุตหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสมนะครับเดิมๆแบบนี้เลย นะครับหล่อโบราณเดิมๆแบบนี้เลยเนี่ยดูคราบขี้เบ้าคราบตะกันที่ติดตามซอกนะครับลึกๆขององค์พระนะพี่นะจะเป็นคราบตะกันนะพี่นะ องค์นี้นี่สวยนะครับ องค์นี้สวยนะเดิมๆนะนี่เห็นไหม นี่นะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับนี่นะครับ สวยมากนะครับ เอฟ ซี เป็นอุปคุตถือดอกบัวนะครับสายพ่ออิ่มมีกลิ่งด้วยนะ กลิ่งดังแบบนี้นะครับเอา สี่ร้อยบาทพี่องค์นี้สี่ร้อยบาทคลาสสิกนะ รายการที่แปดเนาะพี่เนาะรายการที่แปด เดี๋ยว ต่อมานะครับจะเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้าก็จะเป็นจอบนะครับของหลวงพ่อเงินนะครับแต่ชิ้นนี้เนี่ยออกที่วัดห้วยเขนนะครับสวยๆนะพี่นะหล่อโบราณชัดเจนอีกหนึ่งรายการนะครับ สำหรับจอบเล็กนะครับหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขน นี่ นี่นะครับ นี่เขาเรียกจอบปักเป้านะพี่นะ เอา สี่ร้อยบาทแล้วกันพี่สี่ร้อยบาทเนี่ยขี้เบ้าเดิมๆยังติดอยู่เลยนะพี่นะ สวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิกสำหรับรายการที่เก้านะครับสี่ร้อยบาท มารายการที่สิบเนาะ ก็จะเป็นเหรียญนะครับของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับอันนี้เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับขอบข้างเป็นขอบกระบอก เหรียญสวยมากนะครับเดี๋ยวให้ดูห่วงนะครับ นี่ นะครับผิวพรรณนะครับโอ้โหกระไหลเดิมๆนะพี่กระไหลเดิมๆสวยนะครับนี่ไม่ค่อยเจอนะพี่นะไม่ค่อยเจอแล้วแบบนี้เนี่ย ผมบอกได้เลยนะว่าหายากนะความสวยระดับนี้ นะครับไม่ค่อยเจออยู่แล้วนะพี่นะแบ่งปันนะครับผู้ที่ชื่นชอบนะครับสายหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับเอา ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทรายการสิบเอ็ดนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามเนาะเนื้ออัปปาก้านะครับปี สองห้าสองหนึ่งนะครับหลังยันหนุมานแบบนี้นะครับเนื้ออัปปาก้าสวยๆเลยนะ เอฟ ซี ไม่ค่อยเจอนะครับเหรียญเนี่ยไม่ค่อยเจอนะ แล้วดูนะครับเส้นสาย ความคมชัดนะครับตัวเหรียญสวยมากนะพี่นะตัวเหรียญสวยมากสภาพมีร่องรอยการใช้มาบ้างเท่านั้นเองนะพี่นะแต่โดยรวมเนี่ยยังดูแบบ นี่น่ารักน่ารักนะพี่นะ ยังดูน่ารักน่ารักสวยๆนะพี่ นี่นะครับ แบบนี้ก็ แบ่งปันเนาะแบบนี้แบ่งปันให้ เอฟ ซี เนาะ เนี่ยเอา เอาไป สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทเหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบสองนะครับจะเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญนี้ เหรียญเก่านะครับนี่ ไม่รู้โฟกัสป่ะอ่ะโฟกัสละอ่ะ นี่ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับนี่ขอบข้างเหรียญเป็นเหรียญข้างเลื่อยด้วยนะครับสองสี่หกเก้านะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญเก่าน่าใช้มากนะครับองค์นี้ สวยนะครับเนื้อทองแดงนะยันคมคม นี่เนื้อทองแดงสวยๆยันคมๆแบบนี้ แล้วดูนะครับ เอฟ ซี นี่ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับขอบข้างเลื่อยนะครับ เอฟ ซี ครับขอบข้างเลื่อย เหรียญสวยมากเนาะเหรียญนี้ นี่แบบนี้เลยนะเหรียญข้างเลื่อยนะครับ ชอบรายการไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับส่วนเหรียญนี้เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปันกันไปนะเอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท รายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามนะครับก็จะเป็น แพะหลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอกตัวนี้เป็นงาแกะเก่าด้วยนะครับ เอฟ ซี นานๆเจอนะหายากนะ นี่ หลวงพ่ออ่ำนะครับวัดหนองกระบอก เป็นงอแกะเก่านะครับผิวฉ่ำใสเลยรอยจานแบบนี้นะครับ รอยจานแบบนี้เนาะ ก็ต้องบอกได้เลยว่าหายากนะครับ หายากนะพี่นะเห็นไหมตัวนี้ แบ่งปันนะครับตัวนี้เอาไป หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทเนาะแพ้หลวงพ่ออ่ำ รายการที่สิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สิบสี่ จะเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้ก็เนื้อทองแดงนะครับกระไหลทองสวยๆห่วงเชื่อมเดิมนะครับ และดูนะครับนี่เห็นไหมห่วงเชื่อมแบบนี้นะครับรอยจานต่างๆมีความชัดเจนนะครับเหรียญสวยมากนะครับ เหรียญสวยมากนี่ดูเนาะ ชอบรายการไหนก็เออสกิดติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ แบ่งปันทุกรายการไม่แพงนะครับไม่แพงอย่างเหรียญนี้ก็เอาไปห้าร้อยบาทนะครับหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนนะครับ เอฟ ซี สวยๆเดิมๆนะครับสวยๆเดิมๆอ่ารายการที่สิบสี่เนาะรายการที่สิบสี่ ต่อมารายการที่สิบห้า จะเป็นเหรียญหล่อนะครับอ่าวัดระฆังหลังค้อนนะครับ เอฟ ซี ครับหล่อโบราณเนื้อโลหะทองผสม อ่าแบบนี้เนี่ยคลาสสิกนะครับสวยๆนะครับแบบนี้คลาสสิกสวยๆนะครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับเดิมๆแบบนี้นะพี่นะเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญหล่อวัดระฆังหลังค้อนนะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะพี่ เอาสามร้อยห้าสิบรายการที่สิบห้านะครับสิบห้า ต่อมารายการที่สิบหกนะครับ สิบหกเนี่ยจะเป็นพระหล่อโบราณนะครับไม่ทราบสำนักเลย นะครับองค์นี้ไม่ทราบสำนักเลยนะแต่เป็นพระพิมพ์ปางสายญาตินะครับแล้วมี เขาเรียกว่าอะไรมียันมีเย็นด้านหลังนะพี่ ผิวแบบนี่เหลืองอมเขียวนะครับ เหลืองอมเขียวแบบนี้พี่สวยนะ คลาสสิกด้วยนะครับ เนี่ยพี่ดูดิ เห็นไหมคราบขี้เบ้าคราบตะกันต่างๆเนี่ยฝังจมอยู่ในเนื้อพระเลยนะพี่นะคลาสสิกสุดๆนะครับคลาสสิกสุดๆแต่ไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่อท่านใดเท่านั้นเองนะครับแบบนี้สวยงามดีนะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับผมสามร้อยห้าสิบ รายการที่สิบหกนะครับ ต่อมารายการที่สิบเจ็ด จะเป็นนะครับลูกอมนะครับของ หลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่นะนี่เนื้อเมกสิทธิ์สวยๆเขียวๆนะ ลูกนี้เขียวๆดำๆเลยนะพี่นะเก่ามากนะครับ เก่ามากแบบนี้แบ่งปันนะครับเอาสามร้อยห้าสิบนะครับ สามร้อยห้าสิบ รายการที่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ด ต่อมารายการที่สิบแปด ก็จะเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อโสธรรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็สวยนะครับเดิมๆนะครับจัดสร้างปีสองห้าสามแปดนะครับประวัติศาสตร์ตำรวจแปดสิบปี แบบนี้ก็คลาสสิกนะครับสวยๆเลยนะพี่นะ สวยๆเลยเนี่ยขอแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะห้าร้อยบาทนะครับ อ่าองค์นี้เอาห้าร้อยบาทเดิมๆแบบนี้นานๆเจออยู่แล้วนะครับ รายการที่สิบแปดเนาะ ต่อมารายการที่สิบเก้า สิบเก้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ อ่าพระกิ่งบัวรอบก้นลายเซ็นนะครับ อันนี้ก็เก่าสวยงามคลาสสิกยาขัดแดงๆเดิมๆนะครับยังอยู่นะพี่นะ แดงๆเดิมๆนะครับ แล้วดูนะพี่เห็นไหม เห็นไหม เอาห้าร้อยบาทพี่แบบนี้ห้าร้อยบาท อยู่ในเลี่ยมด้วยขึ้นคอได้เลยเนาะแบบนี้ขึ้นคอได้เลย ห้าร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบเก้า ต่อมารายการที่ยี่สิบ จะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าพระอะไรนะสมเด็จจิตรลดานะของในหลวงนะ ปีสองห้าศูนย์กว่าพี่ด้านหลังทาทองแบบนี้แต่องค์นี้เนี่ยพระเขาเหมือนจะ ฝนเข้ากรอบนะพี่นะเหมือนเขาแต่งองค์พระให้แบบเป็นรูปทรงลีลีแบบนี้นะครับปกติจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับปกติจะเป็นสามเหลี่ยมแต่องค์นี้เนี่ยเหมือนผมว่าเขาแต่งนะแต่งพิมพ์ให้เป็นรูปทรงลีลีแบบนี้ เอาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบ รายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่เหรียญนี้เนื้ออัปปาก้านะครับสภาพสวยเลยนะพี่นะปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนี่ ดูตัวหนังสือตัวยันก่อน ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะครับวัดระหารไร่ สวยๆแบบนี้นะพี่นะสวยๆแบบนี้เอาสี่ร้อยบาทนะครับ สี่ร้อยบาทสวยๆใครชอบใจปิดได้ปิดนะครับ ใครชอบใจรายการนี้ปิดได้ปิดนะพี่นะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ต่อมารายการที่ยี่สิบสอง จะเป็นเหรียญเก่ายอดนิยมนะครับหลวงพ่อโสธร เมืองฉะเชิงเทรารุ่นแรกสองสี่หกศูนย์ สภาพผ่านการใช้เนื้อทองแดง เหรียญนี้ก็ ความสวยยัง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ดูนะครับ ใบหน้าใบตาติดชัดตัวหนังสือคมเป็นสันเป็นแท่งนะครับ เห็นไหมพี่ เอาห้าร้อยบาทแล้วกัน นี่เนาะห้าร้อยบาท เป็นเหรียญตัวตัดข้างเลื่อยข้างเลื่อยยังอยู่นะครับห้าร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสองเนาะครับอ่า ต่อมารายการที่ยี่สิบสาม วันนี้มีอีกหนึ่งเหรียญนะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดผ่าปากปีศูนย์แปด เนื้ออัปปาก้าเอา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ดู ตามตัวหนังสือนะพี่นะจะมีรอยปั๊มแบบกระแทกเลยพี่ อาจจะเป็นรอยแบบว่าตามขอบตัวหนังสือด้านล่างเนี่ยพระครูวิสัยนะพี่เห็นไหม อ่าจะเป็นเหมือนรอยเบิ้ลตัวหนังสือเลยนะพี่นะมาจากการปั๊มนะครับ อันนี้ก็สวยนะพี่นะสวย แล้วก็ความหายากเนี่ยผมบอกได้เลยไม่ค่อยเจอนะพี่ ไม่ค่อยเจอนะครับนี่เห็นไหมเส้นผ่าปากคมๆนะครับ สวยมากนะครับเลี่ยมเงินหนาๆเงินแบบเงินรถถังนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท ใครชอบสกิดเข้ามาเลยนะพี่นะ หนึ่งพันหกร้อย บาท ต่อมานะครับรายการที่ ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นพระสันนะครับข้างเม็ดหลวงพ่อกวยนะพิมพ์สมาธินะครับ เอฟ ซี องค์นี้หลวงพ่อกวยพิมพ์สมาธินี่เนื้อดินเก่า นะครับเนื้อดินเก่าแบบนี้นะครับนี่ เห็นไหม เนื้อดินเก่าๆพระสวยๆ นี่นะครับ นี่นะครับ แบ่งปันนะพี่นะแบบนี้แบ่งปันเอา สี่ร้อย บาทนะครับ หลวงพ่อกวยรายการที่ยี่สิบสี่นะครับผม ต่อมารายการที่ยี่สิบห้าก็จะเป็นเหรียญหล่อ พระพรหมสี่หน้านะครับของหลวงปู่ดูวัดสแก ด้านข้างมีต่อโค้ดนะครับเป็นโค้ดหูกระต่าย คมคมชัดๆด้านหลังยันการหล่อคมชัดมีคราบ เอ่อเขาเรียกว่าคราบดินฝรั่งติดตามซอกสวยๆแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย นะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ แบบนี้เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทรายการที่ยี่สิบห้าใครชอบรายการนี้ก็แบ่งได้นะครับห้าร้อยบาท ต่อมารายการที่ ยี่สิบหกก็จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวด องค์นี้ ดูแล้วเนี่ยเป็นศูนย์ห้านะ แต่พระเนี่ยหล่อแบบได้สมบูรณ์นะครับแทบไม่ได้โดนกันตะไบเลยพี่ แทบไม่ได้โดนกันตะไบเลยนะครับ สวยคลาสสิกนะยังไงอย่างนั้นนะพี่ ยังไงอย่างนั้นนะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับ ปู่ทวดนะครับศูนย์ห้าขอสี่ร้อยบาท สวยนะครับองค์นี้สวย นะครับสี่ร้อยบาท รายการที่ยี่สิบหก ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ด นะครับก็จะเป็น เสมาแปดรอบเนื้อนวะหน้ากากเงินลงยานะครับ นี่สวยนะปู่ทิมนะครับปีหนึ่งแปดนะครับนี่ เดิมๆเลยพี่ เดิมๆเลยนะครับแล้วดูโค้ดนะพี่ นี่นะครับให้ดูยาให้ดูหน้ากากเงินนะครับ สวยเดิมนะพี่นะสวยเดิม แบบนี้แบ่งปันนะแบบนี้แบ่งปัน หนึ่งพัน ห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทปู่ทิม เนื้อนวะ หน้ากากเงินลงยา หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่แพงนะพี่นะ ต่อมารายการที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับอรุณเทพบุตรหลวงพ่อคง นะครับวัดบางกระพร้อม เอาสามห้าศูนย์นะพี่ เหรียญนี้เอาสามร้อยห้าสิบ พระเหลืองอมเขียวเลยนะครับ บึกนะครับพี่องค์นี้บึกเลยนะครับ สามร้อยห้าสิบนะครับเดิมๆแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ รายการที่ยี่สิบแปด ต่อมารายการที่ยี่สิบเก้าเนาะเหรียญหลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะครับอันนี้เป็นเหรียญเนื้อฝาบาทนะครับ เอฟ ซี เนื้อฝาบาทรุ่นแรกนะครับหลังยัน หลังยันแบบนี้นะครับ นี่ ไม่ค่อยเจอนะครับไม่ค่อยเจอ มีรอยจานบึบบับเลยพี่ จานแบบบึบบึบเลยเนาะแบบนี้นะครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับปีศูนย์สี่นะครับปีศูนย์สี่ ห้าร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเก้า ต่อมารายการที่สามสิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบนครสวรรค์เนาะองค์นี้ก็สี่ร้อยบาทด้านใต้ฐานเนี่ยอุดผงพุทธคุณด้วยนะครับดู ชัดๆช้าๆนะครับ พระสวย พระสวยนะครับนี่ พระสวยคลาสสิกนะครับสวยคลาสสิก นี่นะครับ สี่ร้อยบาทพี่พ่อทองเขากบนครสวรรค์ รายการที่สามสิบนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบเอ็ดก็จะเป็นเหรียญหล่อเก่าโบราณแบบนี้ไม่ทราบที่นะ ผมซื้อมาพันกว่าบาทนะครับ ผมเช่ามาพันกว่าบาทวันนี้เนี่ยอยากขายนะครับเอาแปดร้อยนะครับ นี่ นี่นะครับ ซื้อมาหลักพันจริงๆนะครับอันนี้ ต่อหน้าไฟได้เลยนะพี่นะต่อหน้าไฟได้เลย นี่ครับเหลืองอมเขียวดูง่ายๆนะแต่จะเป็นหลวงพ่ออะไรเท่านั้นเอง ผมเอาแปดร้อยเผื่อใครดูชอบเหมือนผมนะครับ อ่าแปดร้อยบาท รายการที่ สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ด ต่อมารายการที่สามสิบสองเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับเปิดโลก นะครับเปิดโลกเนื้อตะกั่วนะพี่นะลองพิมพ์สวยๆปีสามสอง นี่ เอาสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาท อันนี้ยังไม่ได้เจาะห่วงเลยนะ อ่าความสวยยังไม่ได้เจาะห่วงเลยเนาะ สี่ร้อยบาทนะครับ เอฟ ซี สวยมากลองพิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูรายการที่สามสิบสองนะครับ สี่ร้อย ต่อมารายการที่สามสิบสาม นี่ เป็นพระกิ่งนะครับนี่ด้านใต้ฐานต่อโค้ดคำว่าปาวเลสด้วยนะ ต่อโค้ดคำว่าปาวเลสด้วยนะครับ แล้วดูหน้าดูตานะพี่โอ้โหคมชัดแบบนี้ นะพี่นะคมชัดแบบนี้นะครับกิ่งนะครับสายวัดบวรนะพี่นะกิ่งสายวัดบวรแน่นอนนะครับนี่ เดิมๆคลาสสิกแบบนี้นะครับเส้นสายจีวรต่างๆ คมชัดจมูกโด่งๆกลิ่นดังนะครับผมกิ่งดังนะครับเอาสี่ร้อยบาทพี่องค์นี้สี่ร้อยบาท รายการที่สามสิบสามนะครับ ต่อมารายการที่สามสิบสี่ สามสิบสี่เนี่ยเป็นปิดตานะครับ หลวงปู่แก้วนะครับเอาสามร้อยห้าสิบ นี่สามร้อยห้าสิบมีปวกด้วยนะพี่เห็นไหม บ้านไม่บ้านพี่ดูเอานะมีปวกด้วยนะครับ เดิมๆพี่เดิมๆ เนื้อนี่เก่าแห้งแก๊กเลยนะพี่นะ สามร้อยห้าสิบนะครับรายการที่สามสิบสี่ ต่อมารายการสุดท้ายนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มวัดบางโคร่นะพี่นะ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาท เหรียญนี้เดิมดีพี่กระไหล่ทองเต็มๆห้าร้อยบาทใครชอบก็ปิดได้นะพี่นะ ใครชอบปิดได้เลย เอาห้าร้อยนะครับพ่อพุ่มวัดบางโคล่ อ่ะต่อมาท้ายสุดจริงๆพี่เป็นปิดตาเนี้ย เอาสามร้อยปิดตาเขาอ้อนะ องค์นี้เป็นปิดตาเขาอ้อสายใต้นะครับ สามร้อยบาท เห็นไหม เห็นไหมพี่บึกบึกบักบักอลังการนะครับ นี่เห็นไหม สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทสวยๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ นี่นะครับ นี่นะครับสามร้อยบาทอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ